Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้จะเอาหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งต้องเรียกว่าใช้ความพยายามในการอ่านมานานพอสมควรทีเดียว แล้วก็ตอนแรกก็ลังเลว่าเอ๊ะจะรีวิวดีไม่ดี แต่ว่าอ่านจบแล้วนะ ขออนุญาตมารีวิวก็แล้วกันนะครับ หลายคนคงเคยได้ยินชื่อหนังสือเล่มนี้มาแล้วนะฮะ ภาษาอังกฤษหนังสือเล่มนี้ชื่อว่า 12 Rules for Life นะครับ ภาษาไทยนะครับ ชื่อว่า 12 กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิตนะ คนเขียนคือจอร์แดนบีปีเตอร์สันนะก็เป็นนักเขียนชื่อดังคนหนึ่งเลยนะ ต้องบอกว่า เล่าที่มาที่ไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเรื่อง 12 กฎนี้มันมีอะไรบ้างนะ ผมเนี่ยมีโอกาสซื้อหนังสือเล่มนี้มาหลายปีแล้วล่ะนะครับ น่าจะประมาณ 2 ปีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ซื้อมาจำได้ตอนนั้นซื้อมาใกล้ๆหนังสือ Principle เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่พอซื้อมาเสร็จปุ๊บเนี่ยดองทันทีนะ เพราะว่าผมอ่านประมาณสัก 10 หน้าเนี่ยผมโอ้โหมันอ่านยากเว้ยเฮ้ย ก็ดองเลยคราวนี้ดองเลย คราวนี้ดองไปสักปีหนึ่งเลยได้มั้งฮะคือไม่ได้อ่านมาอีกเลยนะก็ไปอ่านเล่มอื่นอ่านอะไรไปเรื่อยเปื่อยเนี่ย วันหนึ่งก็หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาบอกเอาละวันนี้จะเอาลุยหนังสือเล่มนี้ให้จบแล้วไม่ใช่วันดีนะหมายถึงว่าจะหยิบมาอ่านอย่างจริงจังแล้ว ปรากฏว่า โอ้โห ผมอันนี้ส่วนตัวนะคือต้องพูดแบบนี้ว่า บางคนอ่านแล้วชอบมากก็มีนะคือเขาอาจจะเป็นคนอ่านที่แบบชอบแนวนี้อยู่แล้ว หรือว่ามีความลึกในการอ่านหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าส่วนตัวผมอ่านแล้วผมแบบ โหคือทำไมมันยากเงี้ยผมรู้สึกแบบนั้นเองนะ ผมก็เลยอ่านไปแล้วก็หยุดอ่านไปแล้วก็หยุดคือปกติอ่านหนังสือเนี่ยจริงๆผมก็อ่านหลายเล่มพร้อมกันนะแต่ว่าเวลาอ่านหนังสือผมเนี่ยผมจะอ่านแล้วก็อ่านเรื่อยๆอ่ะแต่ว่าเล่มนี้คือต้องบอกว่า ตอนสุดท้ายเนี่ยผมตัดสินใจอย่างนี้นะเอาขึ้นไปอ่าน ชั้น 2 ก็คือเอาไว้อ่านก่อนนอนอย่างเดียว เพราะการอ่านหนังสือเล่มนี้สำหรับผมคือ ต้องเงียบๆอยู่คนเดียวอะ่ะ คือถ้าแบบอ่านเสียงอึกระทึกคึกโครมเนี่ยผมรู้สึกว่าผม จะไม่อินเลยอะ่ะคือผมจะ มันเหมือนมันข้ามอะไรไปบางอย่างแล้วต้องย้อนกลับมาอ่านใหม่แบบนี้มันจะมีอาการแบบนี้บ่อยมากนะอ่านแล้วก็ต้องย้อนกลับไปอ่านใหม่อะไรเงี้ยซึ่งปกติไม่ค่อยเป็นนะ คราวนี้อ่านไปที่ครึ่งเล่มมานะ เห็นหนังสือภาษาไทยแปลมาครับ ก็ชื่อ12 กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิตเนี่ยหนังสือภาษาไทยเนี่ย พอแปลมาก็เอาอีกเฮ้ยหรือว่า อ่านภาษาอังกฤษมัน overload เราเกินไปวะเราก็เลยไปซื้อภาษาไทยมานะหรือถ้าจำไม่ผิดถ้าไม่ซื้อก็ต้องขอบคุณสำนักพิมพ์อมรินทร์ How to นี่แหละครับมีอยู่ 2 อย่างผมจำไม่ได้ละผมซื้อเองหรือสำนักพิมพ์ให้แต่ว่าถ้าจะให้เดาว่าสำนักพิมพ์ให้นะ ก็เลยบอกเอางี้ภาษาอังกฤษเลิกอ่านเลย ลองภาษาไทยดีกว่า เพราะว่าเราอาจจะ อินได้มากกว่าเนาะ <laughs> คือส่วนตัวคิดว่าแบบนั้นต้องบอกว่า แล้วก็หนังสือภาษาไทยก็คนแปลก็แปลดีนะครับ ต้อง ให้เกียรติคนแปลด้วยนะครับนะ อ่านไปเสร็จปุ๊บยากไม่แพ้กันครับ ไม่ใช่ว่าแปลไม่ดีนะ ตัวผมเองแหละเอาไม่ได้โทษใครนะ ยากไม่แพ้กันนะส่วนตัวผมนะ คือจริงๆ ผมว่ากฎทั้ง 12 ข้อที่ผมจะเล่าวันนี้เนี่ยเป็นกฎที่ดีเลยนะครับ ต้องไปบอกเป็นกฎที่ดี แล้วก็วันก่อนผมไปเขียนรีวิวในบล็อก Nopadol's Story นะครับ แล้วก็ บอกว่ามันอ่านยากเนาะก็แล้วผมรู้สึกแบบนี้ด้วยนะนี่เป็นความเห็นส่วนตัวผมก่อนเลยนะก่อนจะมารีวิวนะขออนุญาตพูดถึงเล่มนี้นานนิดนึง คือผมบอกว่าบางทีเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวอย่างเนี่ยอ่านอยู่นานมากเลยนะ ถึงจะ relate ได้ว่า มันไปเกี่ยวอะไรกับหัวข้อนี้ นะแต่ก็มี หลายหลายท่านนะมีคนมาคอมเมนต์แล้วกันบอกว่าอาจารย์ผมว่ามันก็ไม่ยากนะ ผมว่ามันตรงไปตรงมามากเลยนะ ถ้าอาจารย์อ่านดูเนี่ยอาจารย์จะรู้เลยว่าเขากำลังจะพูดถึงเรื่องนี้อยู่นะ ก็ ต้องเรียกว่า เห็นด้วยกับท่านนะครับ ผมเชื่อว่าบางท่านอ่านแล้วอินกว่าผมเยอะนะครับ แต่ก็ ไม่ใช่หนังสือที่ไม่ดีต้องพูดแบบนี้ต้องบอกว่าเป็นหนังสือที่ดี แต่ส่วนตัวเลยขีดเส้นใต้หนาๆเลยผมคิดว่าอ่านไม่ง่ายนักนะ คราวนี้ แล้วผมจะมารีวิวอะไร ผมก็รีวิวกฎ 12 ข้อนี้แหละครับ แล้วก็จะต่อยอดส่วนบุคคลเข้าไปด้วยว่าความเห็นผมในกฎ 12 ข้อนี้ผมมีความเห็นอะไรบ้างนะครับ อ่ะเราเริ่มต้นกันเลย กฎข้อ 1 นะ ยืนให้ตัวตรงอกผายไหล่ผึ่งนะ คือในบทนี้เขาจะพูดถึงเรื่องของการแนะนำเอาที่ผมแกะออกมาได้เป็นบทเรียนนะก็คือ การที่เราจะทำท่าทางที่มันแสดงความมั่นใจในตัวเอง คือพูดง่ายๆนะเวลาเรามั่นใจเนี่ยคนอื่นเขาก็จะเคารพเรานะครับแต่ถ้าเกิดเราทำตัวหงอทำตัวไม่มั่นใจเนี่ยคนอื่นเขาจะทำกับเราเหมือนกับเราด้อยกว่าแบบนั้นนะซึ่งใน บทนี้ก็จะพูดถึงสัตว์แบบ lobster แบบอะไรเต็มไปหมดเลยครับที่จะทำให้เห็นว่าเวลาเขาสู้กันแล้วไอ้ตัวที่มันแพ้มันจะหงอหงิกแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะแบบ คือ winner takes all อะครับคือใครชนะก็จะยิ่งเข้มแข็งจะยิ่งมั่นใจจะยิ่งยิ่งใหญ่ไอ้ใครแพ้เนี่ยก็จะยิ่งอ่อนแอจะยิ่งไม่มีใครสนใจจะถูกทิ้งไปอะไรเงี้ยนะนั้นสรุปง่ายๆนะครับสำหรับกฎข้อที่1เนี่ยก็คือทำตัวให้มั่นใจเข้าไว้ครับแล้วเราจะประสบความสำเร็จเองนะ แต่ในบทจะมีเรื่องยาวยาวมากนะ กฎข้อที่ 2 ครับ ดูแลตัวเองให้ดีเหมือนเวลาที่ เราดูแลคนอื่นนะ เขาบอกว่าเราเนี่ยนะ เอาเรื่องการกินยาก็ได้นะ เราเนี่ย ตัวเราเองกินยาบางทีกินมั่งไม่กินมั่ง แต่ถ้าเกิดคุณไปดูให้สุนัขอย่างกันนะ เอายาให้สุนัขกินเนี่ยเราจะไม่พลาดเลยนะ คือมนุษย์เนี่ยมีแนวโน้มที่เราจะชอบแบบไปแคร์คนอื่นมากกว่าแคร์ตัวเราเองในมุมแบบเนี้ย เพราะนั้นก่อนที่เราจะไปช่วยเหลือใครคนอื่นอย่างไรเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อนนะครับ ก็ตามชื่อเลยครับกฎข้อนี้ดูแลตัวเองให้ดีเหมือนเวลาที่ดูแลคนอื่นนะ กฎข้อที่ 3 ครับคบหาคนที่อยากให้คุณได้ดีนะครับ ในหนังสือเล่าให้ฟังนะเพราะว่าบางทีเนี่ยคนเราเนี่ยนะมันมักจะแบบอาจจะไปคบคนที่ ไม่ค่อยดีอ่ะหรือด้อยกว่าในหลาย ๆ เรื่องเนี่ย โดยจิตวิทยาอาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยอาจจะอยากช่วยเหลือเขานะครับเพราะว่าเขาด้อยกว่าเรานะเขาอาจจะจนกว่าเราเขาอาจจะติดยา เขาอาจจะติดเหล้าอะไรเงี้ยนะคืออารมณ์แบบนี้เขาบอกว่าหลายคนเนี่ยก็พยายามจะไปทำให้เขาดีขึ้นนะซึ่งไม่ใช่สิ่งไม่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณคบกับคนกลุ่มนี้บ่อยๆ หรือมากๆเข้าเนี่ยนะ มันเขาบอกงี้เขา คนกลุ่มนี้จะ ปัญหาของเขาเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวดึงเราลงไปนะ เขาบอกอีกแบบนึงคือจิตวิทยาเราอาจจะรู้สึกว่าการที่เราเห็นปัญหาเขาเราอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าปัญหาเราเป็นเรื่องเล็กก็ได้ แต่เขาไม่ได้แนะนำให้คุณทำใช้ชีวิตอยู่กับคนกลุ่มนี้นะครับ การที่เราไปคบกับคนที่มีปัญหามากๆ จะทำให้เราตกต่ำลงนะเป็นแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเขาบอกว่าเราอาจจะต้องรู้จักปฏิเสธบ้างนะครับ แล้วลองคบกับคนที่อยากให้เราได้ดีนะครับ ไม่ใช่คนที่จะมา take advantage เราหรือว่าเอาเปรียบเรา ในทุกกรณี พูดแบบนี้ผมต่อยอดให้ก็ไม่ได้แปลว่าห้ามเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เราอย่าไปตีความแบบนั้นนะครับ คือเราคบคนน่ะไอ้คนที่คบมันส่งผลกับชีวิตเราคิดไว้แบบนี้ก็แล้วกันนะครับ จะช่วยได้ก็ช่วยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าฉันต้องใช้ชีวิตอยู่กับคนที่แบบสมมติยกตัวอย่างนะติดเหล้าเมามาอย่างเดียว จะดึงเราไปกินเหล้าด้วยกันอย่างเดียวอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้นะครับ อย่างที่บอกก็คงไม่สามารถตัดสินใครได้ แต่ว่าในหนังสือเล่มนี้ก็แนะนำแบบนี้นะอ่ะ กฎข้อที่ 4 ครับ เปรียบเทียบตัวคุณกับคนที่คุณเป็นในอดีต ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นเป็นในวันนี้ ชื่อบทเนี่ยอ่านแล้วแบบโอ้โหโดนจริงๆ คือพวกคนเราเนี่ยนะเป็นพวกนักวิจารณ์ภายใน นักวิจารณ์ภายในคือคนที่ชอบ critic ตัวเอง คือวิจารณ์ตัวเองนะ เราไม่ดีเราไม่เห็นได้เรื่องเลย แล้วเราเนี่ยชอบไปเปรียบเทียบตัวเราเองกับคนที่ประสบความสำเร็จคนอื่นๆ ซึ่ง ไม่ว่าเรื่องไหนอ่ะมันจะต้องเจอใช่ป่ะ สมมติผมเขียนบล็อกเนี้ยมันก็ต้องคนที่มีเป็นบล็อกเกอร์ที่เก่งกว่าผมที่มีคนติดตามเยอะกว่าผมเป็นเรื่องปกติทำพอดแคสต์เนี่ยก็ต้องมี podcaster ที่แบบโอ้โหมีคนฟังเยอะกว่าผม คือทุกเรื่องอ่ะโอกาสที่เราจะเป็นที่หนึ่งในประเทศที่หนึ่งไปในโลกเนี่ยมันน้อยอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบกับคนกลุ่มนั้น เราก็จะไม่มีความสุข เขาบอกคนที่เราควรเปรียบเทียบคือตัวเราในอดีตครับ อย่างผมทำพอดแคสต์อยู่ตอนนี้แทนที่ผมจะไปเทียบพอดแคสต์ระดับ top ของประเทศหลาย ๆ ที่นะ อย่างนั้นผมไม่มีความสุขแน่นอน แต่ผมเปรียบเทียบกับตัวเองว่าเมื่อปีที่แล้วมีคนฟังนิดเดียวเลย เฮ้ยปีนี้คนฟังตั้งเยอะขึ้นอย่างเงี้ย แค่นี้ดีพอแล้วครับนะก็ตามชื่อครับเปรียบเทียบตัวคุณกับคนที่คุณเป็นในอดีต ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นเป็นในวันนี้ ข้อ 5 นี่สอนผู้ปกครองสอนคุณพ่อคุณแม่เลยฮะกฎข้อที่ 5 เขียนไว้ว่า อย่าให้ลูกของคุณทำสิ่งใดที่จะทำให้คุณไม่ชอบพวกเขานะ คือกฎข้อนี้เขาจะสอนให้เราสร้างวินัยให้กับลูกๆครับ ไม่ใช่ว่าแบบจะตามใจว่าลูกจะทำอะไร ก็ทำไปทั้งๆที่จริงพ่อแม่ก็รู้ว่าสิ่งนั้นเนี่ย มันไม่ดีกับลูกแต่ก็ไม่สอนลูกนะแล้วสุดท้าย ลูกก็อาจจะแบบไม่รู้ไงเขาก็คิดว่าการทำสิ่งนั้นก็ทำได้ ยกตัวอย่างนะเช่น พาลูกไปใน ที่ชุมชนอะไรเงี้ยแล้วลูกก็แบบจะเอาซื้อของเล่นแล้วก็ร้องไห้แล้วพ่อแม่ก็ต้องตามใจซื้อให้อะไรเงี้ยเขาก็จะจำว่าการร้องไห้แบบนั้นลงไปดิ้นกับพื้นแบบนั้นเนี่ยเป็นวิธีทางที่ดีที่สุดละที่เขาจะได้ในสิ่งที่เขาต้องการนะอย่างเงี้ยเราไม่ได้สร้างวินัยกับลูกๆเนี่ย เราควรจะสอนเขาครับว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอ๋อแบบนี้แปลว่าพ่อแม่ต้องดุลูกเข้มงวดทุกเรื่องใช่ไหมเขาบอกไม่ใช่ครับ ในหนังสือเขียนไว้ในบทนี้ซึ่งผมชอบเลยครับเขาบอกว่าเราควรใช้การบังคับให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นนะ ไม่ใช่ออกกฎมาแบบทุกเรื่องเลยคราวนี้ลูกขยับไม่ได้เลยอาจารย์บอกว่าต้องให้วินัยกับลูกๆฉันให้มันทุกเรื่องนะ กับอีกอันนึงถ้าเป็นคู่นะยังอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นก็บอกว่าต้องช่วยกันเลี้ยงลูกนะครับการเลี้ยงลูกไม่ใช่หน้าที่คนใดคนใครคนใดคนหนึ่งนะไม่บอกว่าเธอเป็นแม่เธอต้องเลี้ยงลูกสิไม่ใช่นะหรือเธอเป็นพ่อเธอต้องเลี้ยงสิฉันไม่เลี้ยงก็ไม่ใช่นะครับคือการเลี้ยงลูกเนี่ยเป็นงานหนักต่อยอดให้นะสำหรับคนที่มีลูกคงเข้าใจคำพูดผมดีนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีลูกเนี่ยไม่ได้ discourage ไม่ให้ท่านมีนะ มีลูกมีความสุขนะครับแต่ไม่ใช่งานเบาผมบอกได้เลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกันจะดีกว่านะ ข้อที่ 6 ดูแลบ้านของคุณให้เรียบร้อยก่อนที่จะวิจารณ์โลกนะ บอกมนุษย์เราเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะไปรู้สึกแย่กับโลกอะสังคมอยากจะปฏิรูปอยากจะเปลี่ยนแปลงทำไมแบบโลกมันเฮงซวยแบบนี้อะไรเงี้ยไม่ผิดหรอกถ้าจะรู้สึกแบบนั้นนะครับ แต่เขาบอกว่า เอางี้ก่อนที่คุณจะไปเปลี่ยนแปลงโลกซึ่งตรงๆนะมันเปลี่ยนไม่ได้ง่ายหรอกใช่ไหม แต่ไม่ได้บอกให้เรา นั่งดูดายนะเขาบอกว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนดีกว่าไหมเปลี่ยนแปลงบ้านเราก่อนดีกว่าไหมค่อยๆขยายไปแบบนั้นดีกว่านะครับ คำว่าดีกว่าผมต่อยอดให้ด้วยเพราะว่ามันอยู่ใน control ของเรามากกว่า เปลี่ยนแปลงโลกอ่ะเราเปลี่ยนแปลงได้ยากกว่า เพราะว่าโลกมันทั้งโลกอ่ะ ยกเว้นว่าท่านเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาอะไรเงี้ยนะท่านอาจจะเปลี่ยนแปลงโลกได้ง่าย แต่ว่าคนส่วนใหญ่เลยอ่ะ เราไปไม่ถึงระดับนั้นนะไม่ต้องโลกหรอกครับแค่ประเทศเนี่ยแหละครับ แค่สังคมในประเทศเราเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราต้องละเลยนะทำได้ทำนะครับ แต่ว่าโฟกัสที่เราควรจะโฟกัสมากขึ้นหรือมากกว่าคือชีวิตเรานะชีวิตเราเนี่ยเราจัดการเราเป็นคนดีเราช่วยเหลือสังคมเท่าที่เราจะช่วยได้โอเคครับ ข้อที่ 7 ครับ ทำสิ่งที่มีความหมายไม่ใช่สิ่งที่ง่ายทันใจ คืออันนี้ก็เป็น nature ของมนุษย์นะ คือเราก็อยากหาความสุขง่ายๆนะวันนี้เราอยากไป แฮปปาร์ตี้ก็ไปนะครับ ก็ไม่ได้ผิดนะครับ ไปปาร์ตี้ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ เราอยากจะนอนดึกก็นอน อยากจะกิน junk food ก็กินนะครับ นี่คือความสุขง่ายๆทันใจนะที่เราสามารถที่จะหาได้อย่างรวดเร็วนะ แต่สิ่งที่มันมักจะเป็นปัญหาคือสิ่งเหล่านี้มันส่งผลเสียในระยะยาว เขาบอกว่าบางทีเราอาจจะต้องยอมทำสิ่งที่มันอาจจะไม่ได้มีความสุขง่ายๆทันใจแบบนั้นนะครับ แต่มันมี meaning นะ มันมีความหมาย งานหลาย ๆ งานไม่ใช่งานง่ายนะครับ แต่เราอยากทำเพราะว่ามันทำแล้วมันส่งผลดีในระยะยาว ทั้งในส่วนของตัวเราและทั้งในส่วนของสังคม งานพวกนี้มี meaning ทั้งสิ้น งานช่วยเหลือคนอื่นงานอะไรต่างๆนะครับ ก็บท ข้อที่ 7 บอกไว้แบบนี้นะ ข้อที่ 8 นะครับ อันนี้ก็ตรงไปตรงมามากนะ แต่ว่าผมบอกได้เลยพูดง่ายทำไม่ง่ายเลย คือพูดความจริงหรืออย่างน้อยไม่โกหก ที่ผมบอกว่างี้คือผมไม่ได้บอกว่าเป็นคนที่ไม่มีมารยาทนะ บางคนบอกอาจารย์บอกให้พูดความจริงแปลว่า สมมุติว่าวันนี้เห็นเพื่อนร่วมงานเนี่ย ทำผมมาไม่สวยก็เดินเข้าไปใส่เขาเลยใช่ไหมว่าแกแกแกน่าเกลียดมาก อันนั้น extreme ไป คือถ้าเขาถามเราก็อาจจะบอกคอมเมนต์ที่ทำให้ไม่ได้เขารู้ไม่ได้รู้สึกแย่ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาทำผมมาไม่สวยแล้วเราไปเยินยอปอปั้นแบบว่า โอ้โหเฮ้ย สวยสุดๆนะคือแบบเฮ้ยทำไมสวยขนาดนี้อะไรเงี้ยไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ เขาบอกว่าถ้ามันพูดไม่ได้จริงๆ ก็อย่างน้อยก็ไม่โกหก นะเราอาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องทรงผมนะอะไรเงี้ยนะครับหรือถ้าเป็นเพื่อนสนิทเราเราก็จะบอกเขาบอกโอ้ยถ้าเป็นเราเราว่าอีกแบบนึงจะบอกกับเธอมากกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือมันก็คงมีศิลปะในการพูดนะครับ แต่ว่าเราจะไม่โกหกนะ เขาบอกง่ายๆการโกหกไม่ใช่สิ่งที่ดี แล้วการโกหกใหญ่ๆเนี่ยที่มันทำให้เกิดความเสียหายเนี่ยมันเริ่มต้นจากการโกหกสิ่งเล็กๆครับ มันค่อยๆแบบตกหลุมไปเรื่อยๆฮะก็โกหกเอ้ยนิดเดียวไม่เป็นไรโกหกไปเถอะเสร็จแล้วมันก็จะต่อยอดต่อยอดกลายเป็นการโกหกแบบระดับโลก <laughs> ระดับใหญ่นะฮะเพราะนั้นพูดความจริงฮะ ข้อ 9 ครับ สงสัยไว้ก่อนว่าคนที่คุณกำลังฟังอาจรู้บางสิ่งที่คุณไม่รู้อ่ะข้อนี้ผมว่าก็เป็นอะไรที่ตรงไปตรงมาอีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยไอ้สิ่งที่เรากำลังฟังอยู่เนี่ย มันทำให้เรามีความรู้มากขึ้นนะ คือเขาให้สงสัยว่าคนที่คุณกำลังฟังอาจจะรู้บางสิ่งที่คุณไม่รู้เพราะอะไร เพราะว่าเขาต้องการให้เราฟังไงครับ เขาบอกว่าบางทีมนุษย์ไม่ได้ฟังมนุษย์ได้ยินเฉยๆ คือคนพูดมาฉันจะรอโต้อย่างเดียว ฉันไม่ได้ฟังเขาจริงจังนะ บอกเหมือนกับการคิดเลยเขาบอกการคิดนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเขาบอกว่าเราเชื่อว่าเราคิดแต่จริงๆไม่ใช่นะ การคิดเนี่ยคือตัวเราเนี่ยมี 2 บทบาทเลย บทบาทอันแรกก็คือคนพูดออกมาแต่พูดในหัว แต่อีกบทบาทหนึ่งคือเราต้องทำเป็นคนฟังด้วยฟังคำพูดของเราในหัวนั่นแหละ กลับไปกลับมาแบบนี้อันนี้ใช่ไหม ที่เราว่าไม่น่าใช่ แต่ถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้ล่ะ อย่างเงี้ยมันเหมือนคนสองคนเนี่ยนี่คือการคิดนะ นั้นการคิดต้องใช้ทักษะการฟังสูงมากนะครับ นะ ทำไมต้องฟังเพราะว่าฟังมันเพิ่มภูมิปัญญาเราไงฮะฟังมันเพิ่ม knowledge ให้เรานะครับนะไม่งั้นเราจะรู้ในสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วถ้าเราไม่ฟังนะครับ มันคือการแสวงหาความรู้อย่างต่อเนื่องนะ ข้อที่ 10 ครับ พูดอะไรให้ชัดเจน แปลว่าคุณควรพูดให้ตรงกับความตั้งใจของคุณนะครับ แล้วพูดแล้วทำในสิ่งที่เราพูดนะ แล้วถ้าเราทำผิดพลาดพูดออกมาให้ชัดว่าผมผิดเรื่องนี้ แล้วแก้ไข ไม่ใช่ว่าผิดพลาดก็จะแถไปเรื่อยหลบเลี่ยงไม่พูดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาบอกว่าการทำแบบนี้จะทำให้เราค้นพบความหมายในชีวิตของเรานะกล้าทำกล้าพูดกล้าที่จะรับผิดชอบอะอารมณ์คล้ายๆแบบนั้นนะ ข้อที่ 11 นะครับ เขาเขียนบอกว่าอย่าไปยุ่งเวลาที่เด็กๆกำลังจะเล่นสเก็ตบอร์ด เฮ้ยมันไปเกี่ยวอะไรกับสเก็ตบอร์ดวะ เขาเป็น metaphor คือการเปรียบเทียบนะสเก็ตบอร์ดเนี่ยเวลาเด็กๆเล่นเนี่ยมันก็มีโอกาสจะล้มใช่ไหม อาจจะแบบถลอกบ้างอะไรเงี้ยคือพูดง่ายๆว่า มันมีความเสี่ยงอะ แต่ถ้าเกิดคุณไปยุ่งกับเขามากนะอันนี้ก็ไม่ได้ลูกเดี๋ยวล้มอันนั้นก็ไม่ได้ลูกเดี๋ยวล้มลูกก็จะนั่งอยู่เฉยๆอยู่ที่บ้านนะครับเป็นตุ๊กตาเลยฮะ เขาบอกว่าปล่อยให้ลูกๆได้ทดลองอะไรบ้างซึ่งมันไม่ใช่เสี่ยงมากเกินไปไม่ใช่เราไปแบบ ปล่อยลูกไปซิ่งรถ ไปแว้นอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นนั้นมันมีความเสี่ยงเยอะเกินไปนะแต่เล่นสเก็ตบอร์ดเฮ้ย คุณก็เล่นได้แต่คุณอาจจะต้องล้มนะ เหมือนเล่น อะไรดีล่ะขี่จักรยานมันก็อาจจะมีล้มบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับสอนเขาได้อะไรได้แต่ว่าอย่าไปยุ่งเขามากนะครับ แล้วไม่ใช่เด็กอย่างเดียวบทนี้ไม่ได้พูดเด็กอย่างเดียวตัวเราด้วยนะครับบางทีเราต้อง take risk บ้างหรือว่าทำอะไรที่มีความเสี่ยงบ้าง ความเสี่ยงมันมีข้อดียังไงครับพอเราล้มเนาะเราจะได้เรียนรู้และพัฒนาครับ ถ้าเราไม่ยอมทำอะไรที่เสี่ยงเลยหรือว่าเราไม่ยอมให้ลูกเราหรือคนที่เราดูแลไปทำอะไรที่เสี่ยงเลยเขาจะไม่ได้รับการเรียนรู้เหมือนตุ๊กตานั่งอยู่เฉยๆแล้วในโลกปัจจุบันและในอดีตด้วยนะผมก็ว่า สุดท้ายนะคุณไม่ได้สอนให้ลูกแบบ มีภูมิคุ้มกันใด ๆ เลยอ่ะ เขาจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวเขาเองยากมากนะครับ แม้กระทั่งตัวเราเองด้วยนะ กฎ 12 ข้อนะครับ มีข้อ 12 ข้อสุดท้ายก็คือ หยุดเพื่อลูบแมวที่คุณเจอตามถนนบ้างนะที่คุณพบเจอตามถนนบ้าง เขาบอกงี้ชีวิตเราเนี่ยมันมีความลำบากหรือมีอุปสรรคอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าเกิดคุณจะไปจดจ่อกับความลำบากแบบนั้น คุณไม่ต้องทำอะไรละ คุณจะเครียดทั้งวัน นะเขาบอกแต่ละวันมันอาจจะมีโมเมนต์เล็ก ๆ ครับ ที่จะสร้างความสุขเล็ก ๆ ให้กับเราเช่นเดียวกัน อารมณ์เหมือนกับเดินเจอลูกแมวไว้น่ารักดีไว้ลูบขนมันหน่อยอะไรเงี้ย นั้นข้อสรุปกฎนี้ก็คือแบบลองหัวเราะกับสิ่งที่ไร้สาระในชีวิตบ้างก็ได้ครับ12 ข้อนะครับ 12 ข้อ ผมทวนอีกทีนะ 1. ยืนให้ตัวตรงอกผายไหล่ผึ่ง แปลว่าต้องมั่นใจในตัวเองหน่อย 2. ดูแลตัวเองให้ดีเหมือนเวลาที่ดูแลคนอื่นนะรักตัวเองด้วยนะ 3. คบหาคนที่คุณอยากให้คุณได้ดีนะครับเลือกเพื่อนที่ดีอ่ะพูดง่ายๆนะ 4. เปรียบเทียบตัวคุณกับคนที่คุณเป็นในอดีต ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นเป็นในวันนี้ คืออย่าไปเทียบเปรียบเทียบคนอื่นนะเปรียบเทียบตัวเราให้เราดีขึ้นก็พอแล้วนะ 5. อย่าให้ลูกของคุณทำสิ่งใดที่จะทำให้คุณไม่ชอบพวกเขา แปลว่า สอนลูก มีวินัยนะครับ แต่ไม่ใช่บังคับทุกเรื่องนะ 6. ดูแลบ้านของคุณให้เรียบร้อยก่อนที่จะวิจารณ์โลกนะจัดการชีวิตเราก่อนจะดีกว่านะครับ ที่จะไปจัดการสังคมสิ่งแวดล้อมอะไรเยอะแยะนะ 7. ทำสิ่งที่มีความหมายไม่ใช่สิ่งที่ง่ายทันใจ เพราะว่าบางทีง่ายๆเนี่ยมันได้ความสุขระยะสั้นครับ แต่ระยะยาวมันไม่ดีกับเรา 8. พูดความจริงหรืออย่างน้อยก็ไม่โกหก ก็ขอให้พูดจริงนะครับ 9. สงสัยไว้ก่อนว่าคนที่คุณกำลังฟังอาจรู้บางสิ่งที่คุณไม่รู้ ก็แปลว่าเราต้องรู้จักฟัง 10. พูดอะไรชัดเจนนะครับกล้าทำกล้ารับนะทำนองนั้นนะครับ 11. อย่าไปยุ่งเวลาที่เด็กๆกำลังเล่นสเก็ตบอร์ด ก็แปลว่า อาจจะต้องปล่อยให้เขารับความเสี่ยงบ้างที่เราคิดว่าพอจะรับได้นะครับ 12. หยุดเพื่อลูบแมวที่คุณพบเจอตามถนนบ้าง ก็ มี moment เล็กๆครับ บางทีเราก็อาจจะไม่ได้ต้องเครียดตลอดเวลานะครับ moment เล็กๆ ไม่ต้องเป็นแมวอย่างเดียวนะครับ อะไรก็ได้นะครับ ที่จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนะ ก็อย่างที่เรียนนะครับ นี่คือกฎ 12 ข้อนะ ผมคงไม่สามารถบอกได้ว่าเล่มนี้ท่านจะอ่านแล้วชอบหรือไม่นะครับ แต่ส่วนตัวผมถามว่าพออ่านจบแล้วรู้สึกอินไหมผมว่าผมก็อินระดับหนึ่งอินขณะที่มาเขียนรีวิวอะแล้วก็มาพูดในพอดแคสต์นะครับ แต่ถามว่า อ่านง่ายไหมตรงๆว่าผมว่าก็ไม่ง่ายนักนะบางทีตัวอย่างผมยกตัวอย่างนะเขายกมาเปรียบเทียบเนี่ย ผมอาจจะแบบ มันเล่าทำไมอะไรเงี้ยแต่คนอ่านแบบ hardcore จริงๆเนี่ยเขาจะอ่านแล้วแบบ เอ้ยโอ้โหใช่ว่ะอะไรเงี้ยผมเอาอันนี้มันบอกไม่ได้นะส่วนตัวผมอย่างที่ผมบอกนะว่า ผมอาจจะอ่านแล้ว ตีความยากนิดนึงในบางเรื่องคือหนังสือเล่มนี้นะผู้เขียนเนี่ยเป็นผู้รอบรู้มากครับเขายกตัวอย่างเรื่องศาสนาเขายกตัวอย่างเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรยาวมากอ่ะมันไม่ใช่ how to แบบ12ข้อ1 2 3 4ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยนะก็ลองไปหาอ่านดูกันแล้วกันนะครับเอางี้แล้วกันนะโอเคนะครับ สุดท้าย ผมมี1เล่ม เช่นเดิมนะครับเล่มนี้ถ้าเกิดท่านฟัง Nopadol's Story Podcast episode นี้แล้วอยากอ่าน ผมคงแจกไม่ได้ทุกคนนะครับเพราะมีเล่มเดียวก็ง่ายๆครับกติกาเดิมนะครับท่านไปที่เพจ Nopadol's Story นะเอาเฉพาะ Facebook Page นะครับ ไปดูใน episode เนี้ย episode ชื่อเนี้ยครับไอ้12 กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิตเนี่ยนะครับ ที่ผมจะโพสต์ถ้าท่านฟังเช้ามากผมอาจจะโพสต์ไม่ทันนะครับแต่ถ้าเกิดโพสต์ไม่ทันรอนิดนึงนะ แล้วแชร์ไอ้เพจเนี้ยออกไปใน Facebook ของท่านเปิดเป็น Public นิดนึง พอผมจะได้เข้าไปดูได้นะครับ แล้วท่านก็ Copy ลิงก์ที่ท่านแชร์ไว้แล้วอะมาแปะไว้ในคอมเมนต์เหมือนเดิมที่ผมเคยให้ท่านทำเอาง่ายๆแบบนั้นก็แล้วกันครับนะก็เดี๋ยวจะคัดเลือกนะ เราก็จะส่งไปให้ท่านนะครับ1ท่านนะครับมีแค่ท่านเดียวนะครับก็สำหรับท่านอื่นๆที่เคยบอกผมแชร์มาตลอดแล้วไม่เห็นได้เลยอะไรเงี้ยก็ คงมีโอกาสหน้าต่อไปมันมีอยู่เล่มเดียวนะเลยคนแชร์เยอะครับก็ไม่สามารถไปได้ให้ทุกเล่มนะโอเคนะครับ ขอให้เป็นวันจันทร์ที่สดใสนะสำหรับทุกคนนะครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.